อยากเป็นเจ้าของธุรกิจไก่ย่าง 5 ดาวต้องอ่าน สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter ค่ะ ถ้าพูดถึงไก่ย่างในประเทศไทย ทุกคนก็จะนึกถึงไก่ย่าง 5 ดาวเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ นั่นเพราะไก่ย่าง 5 ดาวเป็นที่รู้จักกันมานานกว่า 31 ปี และมีความสดอร่อยของรสชาติ และมีมาตรฐานความปลอดภัย จึงไม่แปลกค่ะ ที่เราจะเห็นซุ้มไก่ย่าง 5 ดาวจำหน่ายอยู่เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย เพราะบริษัท CPF ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ได้เปิดโอกาสให้คนเข้ามาร่วมลงทุนในรูปแบบแฟรนไชส์ด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงเกินไป และขั้นตอนการพิจารณาผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่ยุ่งยาก ทุกคนจึงเป็นเจ้าของธุรกิจ 5 ดาวได้ไม่ยากค่ะ และในวันนี้ทาง ThaiFranchiseCenter ก็มีขั้นตอนและวิธีการสำหรับผู้ที่สนใจอยากเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจ 5 ดาว ที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมาฝากค่ะ ซึ่งปัจจุบันบริษัทเจ้าของแฟรนไชส์ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเพิ่มเมนูที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง 5 ดาว ไก่ทอด 5 ดาว ข้าวมันไก่ 5 ดาว บะหมี่ 5 ดาว ไก่จ้อ เป็นต้น มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ สนใจทำธุรกิจกับ 5 ดาวต้องทำอย่างไร การเข้าร่วมทำธุรกิจกับ 5 ดาวนั้นไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ แค่มีใจที่ต้องการทำธุรกิจส่วนตัว มีพื้นที่และจุดขายที่มีลูกค้าผ่านดีๆ โดยใช้เงินลงทุนขั้นต้น 15,000 บาท ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจกับ 5 ดาวได้แล้วค่ะ ทั้งนี้ผู้สนใจลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจ 5 ดาว ต้องมีอายุไม่เกิน 50 ปี สัญชาติไทย โดยขั้นตอนในการติดต่อมีดังนี้ โทรเข้าไปที่เบอร์ 02 800 8000 เพื่อแจ้งทำเลจุดขายที่คุณมีอยู่กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจเทียบเบอร์ผู้จัดการเขตและแจ้งให้คุณโทรหา ต้องรบกวนในการโทรค่ะ เนื่องจากจุดขายของ 5 ดาวมีการกระจายตัวอยู่ และเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเปิดจุดซ้ำซ้อน เพราะว่าผู้จัดการเขตทุกคนจะรู้จักพื้นที่ของตนเองได้ดีกว่าพนักงานส่วนกลาง หลังจากนั้นเมื่อคุณทำการแจ้งทำเลจุดขายแล้ว ผู้จัดการเขตจะนัดวันเวลาที่จะเข้าตรวจพื้นที่ หากการพูดคุยทางโทรศัพท์เบื้องต้นนั้นจุดขายไม่มีการซ้อนทับกันนะคะ หากตรวจพื้นที่ผ่านแล้วจึงจะเริ่มมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น โดยมีค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของซุ้ม 5 ดาวโดยประมาณ 15,000 บาท ค่าค้ำประกันตู้และอุปกรณ์ต่างๆ 3,000 บาท ซึ่งจะได้รับคืนเมื่อเลิกกิจการ ค่าขนส่งตู้และอุปกรณ์ต่างๆ ไปยังจุดขายตามจริง ค่าสินค้า บริการส่งสินค้าให้ฟรี อุปกรณ์ที่ทางบริษัทให้ยืม และตู้ทอด ตู้เย็น อุปกรณ์การขาย เมื่อคุณชำระค่าแฟรนไชส์ไปยังบริษัทแล้ว คุณจะได้หมายเลขประจำตัวเพื่อใช้ติดต่อกับทางบริษัท และการนัดหมายเข้าทำการฝึกอบรม ซึ่งการฝึกจะทำในลักษณะสอนโดยการปฏิบัติ เนื่องจากธุรกิจ 5 ดาวเป็นการให้บริการปรุงอาหาร จึงมีรายละเอียดปลีกย่อยที่จะต้องปฏิบัติที่ค่อนข้างละเอียด เพื่อให้สินค้ามีมาตรฐานเดียวกันค่ะ โดยจุดฝึกนั้นจะเป็นจุดขายจริงที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัท ให้สามารถอบรมกับผู้ประกอบการรายใหม่ โดยจะเลือกจุดที่สะดวกกับผู้เข้าฝึกอบรมมากที่สุด โดยค่าฝึกอบรมอยู่ที่ 250 บาท และให้ผู้เข้าฝึกอบรมชำระแก่ผู้ฝึกโดยตรง การฝึกอบรมจะเริ่มด้วยภาคทฤษฎี จากนั้นจะเป็นภาคปฏิบัติ เริ่มจากการปฏิบัติตัวภายในจุดขายตั้งแต่เริ่มเปิดขายจนถึงเก็บร้าน และบริหารสินค้าและการจัดเก็บ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 7 วัน โดยในวันที่ 7 ครูฝึกจะทำการทดสอบผู้เข้ารับการอบรมว่ามีทักษะความรู้เพียงพอที่จะดูแลจุดขายของตนเองหรือไม่ หากไม่ผ่านการฝึกอบรมจะต้องมาฝึกเพิ่มจนกว่าจะผ่าน เมื่อผ่านการทดสอบและขายจริงที่จุดขายของตนเองแล้ว ภายใน 7 วัน เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมจะเข้าทำการเยี่ยมจุดขายเพื่อทดสอบความรู้ ความเข้าใจในการจัดการของคุณ หากผ่านการทดสอบก็ดำเนินการขายต่อไป แต่หากมีข้อบกพร่อง ก็จะให้หยุดการจำหน่ายเพื่อกลับไปฝึกอบรมใหม่อีกครั้งจนกว่าจะผ่านการทดสอบค่ะ ทั้งนี้เมื่อคุณได้ทำสัญญากับ 5 ดาว บริษัทจะดูแลเรื่องการตลาด การทำวิจัยผู้บริโภค และการผลิตสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์กับผู้บริโภคในการดึงดูดผู้บริโภคให้เข้ามาใช้บริการ การจัดการส่งเสริมการขายเพื่อกระตุ้นยอดขายเป็นระยะระยะค่ะ ซึ่งงบประมาณในส่วนของการส่งเสริมการขายนี้ บริษัทจะรับผิดชอบ แต่ในส่วนของการโฆษณา บริษัทขอให้คุณได้ร่วมมีส่วนในการสนับสนุนงบโฆษณา โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดสั่งซื้อจากบริษัท 1.5% ของยอดการสั่งซื้อในใบเสร็จค่ะ ระเบียบข้อปฏิบัติของผู้ซื้อแฟรนไชส์ ผู้ขายต้องสวมเสื้อฟอร์ม เอี้ยมกันเปื้อนและหมวกของบริษัท ต้องดูแลความสะอาดซุ้มและเครื่องใช้เป็นอย่างดี เพราะบริษัทให้ยืมโดยไม่คิดค่าเช่าใดๆ ต้องไม่นำสินค้าที่ไม่ใช่ของบริษัทมาขายที่ซุ้ม หรือนำมาเก็บรวมกับเครื่องใช้ของบริษัท ต้องไม่นำสินค้าเก่าค้างวันกลับมาขาย ต้องให้การสนับสนุนสินค้าใหม่ของทางบริษัท ชำระค่าสินค้ากับทางบริษัทเป็นเงินสดทันทีเมื่อได้รับสินค้า ขายสินค้าตามราคาที่บริษัทกำหนด จะเห็นได้ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจ 5 ดาวไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ลงทุนไม่เยอะ แต่ต้องมีทำเลจุดขายที่น่าสนใจ มีผู้คนสัญจรผ่าน มีความขยันอดทน สิ่งสำคัญคุณต้องพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการจริงๆ สำหรับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจ 5 ดาว สามารถติดต่อได้ที่บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน เบอร์โทร 02 800 8000 หรือ www.5dao.co.th สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติม หรือเข้าดูรายละเอียดแฟรนไชส์ไก่ 5 ดาวได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า ขอบคุณค่ะ ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
เวลาเราเรียนอะไรเนี่ยอยากจะให้เขาคงทนกับความเรียนการเรียนรู้เป็นนานๆแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงเนี่ยค่ะต้องให้เด็กประกอบกิจกรรมไปด้วยหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ตามอยากจะให้เขาสามารถนำไปใช้ได้จริงใน